พนักงานราชการและลูกจ้างครูห้าอำเภอชายแดนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง เข้าขอความเป็นธรรมเพื่อเรียกร้องไกล่เกลี่ยในกรณีคำสั่งโยกย้ายค่ะ
ที่บริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอดนายแสวงสิทธิเสนาพนักงานราชการครูได้นำคณะพนักงานราชการและครูจ้างครูอำเภอห้าชายแดนจำนวนกว่า ห้าสิบ คนซึ่งอยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองเดินทางเข้าขอความเป็นธรรมเพื่อเรียกร้องไกล่เกลี่ยในกรณีคำสั่งโยกย้ายในนามพนักงานราชการและครูจ้างครูขั้นวิกฤต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองซึ่งมีสัญญาจ้างกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองระหว่างบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งพนักงานราชการและครูอัตราจ้างขั้นวิกฤตธุรการโรงเรียนและครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วมซึ่งมีผลกระทบได้รับความเดือดร้อนและขอความเห็นใจให้ผู้อำนวยการเขตได้ช่วยพิจารณาในการเกลี่ยอัตรากำลังใหม่เพื่อครูพนักงานราชการและครูจ้างครูขั้นวิกฤตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองประสงค์กลับโรงเรียนเดิมที่ถูกเกลี่ยออกมาและต้องการไปโรงเรียนที่ใกล้บ้านในการเกลี่ยกำลังอัตรารอบนี้เป็นที่พึงพอใจแล้วขอให้หยุดการเกลี่ยอัตรากำลังและขอให้หยุดการเกลี่ยครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วมและขอให้ตำแหน่งธุรการอยู่โรงเรียนละหนึ่งคนจากนั้นทางคณะได้ตั้งขบวน เพื่อนำหนังสือไปยื่นให้แก่ผู้อำนวยการเขตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองต่อไป
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม นะครับ ในเรื่องของ การเกลี่ยคือบ่อยเกินครับจน บางครั้งเนี่ยหกเดือนเนี่ยการปรับตัวในการสอนนักเรียนบาง คุณครูคณะครูอาจจะจ้างยังไม่รู้จักกันหมดเลยอย่างเงี้ยครับยังไม่รู้จัก นักเรียนหมดเลยอย่างเงี้ยครับก็มีการเกลี่ยแล้วอย่างเงี้ยนะครับ โดยเฉพาะ นะน้องๆที่ เขาเป็นครูอัตราจ้างที่อายุปีการทำงานน้อยครับ ก็คือเงื่อนไขในการเกลี่ยที่ทางเขต ข้อเสนอตั้งข้อเสนอให้ก็คือ ให้เลือก ทีหลังอย่างเงี้ยครับ ส่วนพี่ๆที่อายุ อายุการทำงานเยอะก็จะมาเลือก ก่อน
อืม
คือเรามาเรียกร้องตรงนี้ก็คือบาง บางครั้งเนี่ยน้องๆที่เขาไปทำงานเนี่ยหกเดือนสามเดือนก็ถูกโยกย้ายอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่ส่วนที่ที่อายุการทำงานเยอะๆก็ ก็คืออยู่ อยู่ใกล้หน่อย น้องๆก็จะถูกผลักดันให้อยู่ไกลครับ
อืม ไกลนี่ไกลจากบ้านหรือว่าไกลจาก
ไกลจากบ้านครับ
ไกลจากบ้าน
บางคนนี่ก็ แปดสิบโลอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เข้ามาเกลี่ยภายในก็ก็คือ ปรับตัวกันไม่ทันนะฮะ
อืม
ในเรื่องของการไกล่เกลี่ยตามกำลัง
ตอนนี้เราก็ต้องการก็คือให้
ก็เลย ให้หยุดการการไกล่เกลี่ยครับ
ให้หยุด อืม มีมีเรื่องเดียวแหละ
เอ่ออีกหลายเรื่องครับที่ น้องๆปัญหาที่เขา
ที่ที่หลักๆหลักๆก็คือการไกล่เกลี่ยแล้วก็
หลักๆนี่คือการไกล่เกลี่ยครับ
ทั้งหมดกี่คนอะครูอาจารย์จ้าง ห้าอำเภอชายแดน
เอ่อน่าจะประมาณร้อยกว่าคน